มันคืออะไร
อาจาริเย
เอานั่งเลยลูก
นั่งนั่งลงนั่งลง นั่งแค่เลยนั่งแค่เลยเออ
นั่งแค่เลยมา
ทิ้งไปแล้วถ่ายถ่ายสัตว์ไป ทีละชุดก็ได้เออ
เอาเก้าอี้มาเสริม
ให้
ให้ความร้อน
ประมาเทนะ
นะโมสัทธะไหมครับสักนะโม
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเย
ทวารัตเย
กตัง
นัตตัง
สัพพังอัปปราทัง
สัพพะอัปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะ
ภวารัตเย
นักตัง
นัตตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
อาจาริเย
อาจาริเย นัตตัง
สัพพัง
สัพพังอัปปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า นายปฏิวัติละน้อย และภรรยา
ละเรื่องเกินว่าไปเองไม่บอก
ถ้าทำผิดล่วงเกินครูบาอาจารย์
อาจาริเย
เอานั่งเลยลูก
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงมา
นั่งแค่เลยนั่งแค่เลยเออ
นั่งแค่เลยมา
ทิ้งไปแล้วถ่ายถ่ายสัตว์ไป ทีละชุดก็ได้เออ
เอาเก้าอี้มาเสริม
<laughs>
เนี่ยนะไอ้
Original ขาดขาดเพื่อนมาแล้ว original ไม่มา
อ่ะยืนก็ได้ยืนก็ได้คนหนึ่งพอดีแล้วไป อ้าว
ให้ให้พร้อมๆกันอ่ะ
อาจาริเย ปมาเทนะขนม
นะโมสัทธะไหมครับสักนะ
อืม
ไม่
โม
มุตสะ
อาจาริเย
อาจารย์
อาจารย์เย
ปมาเทนะ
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 ทวารัตเย
ทวารัตเย
ภวารัตเย
นักตัง
นัตตัง
นัตตัง
สัพพังอัปราทัง
สัพพะอัปราทัง
สัพพะ
ธรรมตุโนพันเต
สามัตุโนพันเต
ธัมมะตุโนพันเต
อาจาริเย
อาจาริ
อาจาริเย
ปมาเทนะ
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 ทวารัตเยนักตัง
ภ วารัตเย
นักตัง
นัตตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปราทัง
อัปปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธัมมะตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเย นัตตัง
สัพพังอัปราทัง
สัพพัง อัปปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธัมมะตุโนพันเต
อ้าวข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อวุจนาว่า
นายปฏิวัติละน้อย และภรรยา
ใดรู้ละเรื่องเกินว่าไปเองไม่บอกละ
ถ้าทำผิดล่วงเกินครูบาอาจารย์รดน้ำ
จัด เลยอ่ะ
ลูกศิษย์พอ
ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
ลูกศิษย์พออาวุโสมากแล้วก็กลับเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิม
ครับผม
กลับไปเด็กน้อยเหมือนเดิมครับ
อายุมันขวัญยืน
หอมหอมนี่ ครับ ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ
เอทุกพอ
ครับ
ขอพรจาก
ขอให้มีความสุขความเจริญมั่นคง
พ่อครูแม่ครูนะครับ
โอ้
มั่นคง
ผอชินวุฒิจันนามว่า
ดู
ครับ
ดูให้มันรอดเกษียณเนาะ
อ่า
ผมไม่ละเกษียณ
ดูดูรุ่นพี่เป็นตัวอย่าง
ไอ้พวกนี้ละเกษียณ ผมมา พอหมายเลขหนึ่งเนี่ยเขาจอบได้สมัยเลขหนึ่ง
ครับ
คุณครูนะครับ
เย้คุณครูคนของเรานะครับ
ให้เป็นลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์รักษา
เออเชฟเชฟเชฟประจันตา
โอ้ขออยู่มันคนยืนเลย
โอ้นี่คือแต่งงานใหม่เนาะ
เออ
โอ้สิ่งใดที่เป็นความ
ครับ มันจะส่งอาวุโส
เจริญ
มันยืนครับ
เออ ครับ
ครับ นำเด้อนำนั่งนั่งนะครับ
ทำไมน้อยจังเลย
ครับ
ขอเยอะๆให้พร
ขอให้มีความสุข
มาน้ำกันมา
ครับ
เยอะๆ
น้ำกัน
สุขภาพแข็งแรงครับผม
อยู่เป็นที่พึ่งของ
ครับผม
ครูบาอาจารย์ต่อไป
ทุกคนทุกคนทุกคนครับผมั
คร บเจริญสุขเจริญร่างกาย
ครับสุขภาพยังยืนครับ
ยืนก็ได้นะคะไม่ต้องขันเข่ายืนก็ได้ล้างยืนก็ได้
ยืนยืนได้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกน้ำเดี๋ยวจะเปียกน้ำกางเกง
อ่าให้แข็งแรงตลอดไป
ครับผม เงินไหลน่องท่องไหลมา
ต่อไปนานๆสุขภาพร่างกาย
ร้อยล้านพันล้านเด้อ
มั่น
หก
สองร้อยล้านแล้ว
รวยรวยรวย
ของ
สองคนสองร้อยล้านแล้ว
เฮงเฮงนะ
สองร้อยล้าน
แล้ว
ครับผ
อันนั้นอยากถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่บ่ซื้อจักเทีย
สามล้านแล้วสามร้อยล้านแล้วสามร้อยล้านแล้ว
ครับผม
แปะไปที่นี่แล้วไงเออ
ครับผม โอ้
มัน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 
ไอ้ชาย
เอาขอสองใบวะ
สองใบไม่ได้เลยนะ
มันมันมัน สุขเจริญเฮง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 
รวยๆครับผมมามา
เฮงเฮงเฮง
ถ่ายภาพรวมทีนี้ถ่ายภาพ
คนเคยดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวแทน
เดี๋ยวจะไปซื้อเลขกันเนี่ย
ไม่ได้ โอเคค่ะ
คอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้ สุมรักริงโล ทุกคืนค่ำที่ยังคอยแม่โคเฝ้าร้องเพลงเรียกโยเรียก
จะอยู่แห่งไหน จะไกล จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวัง เหงาหอยอยู่นาน ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจภาวะ ยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้ กับเดือน เคียงข้าง เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้ วัน
นอนบ่หลับ
หลงเอ่ยเรารักกัน บาง ที่บางใจ
สั่นสั่น
วันนี้มีใจแบ่งไปเป็นสอง
แม่ใจ
เดียว เมียจำต้อง ใจ